Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News 24 สิงหาคม 2565 สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายก บิ๊กตู่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรสันต์ เลี้ยงบุญเลิศชัย อาจารย์สอนกฎหมายรัฐธรรมนูญ และสถาบันการเมือง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขยับมุมมองชนิดฟันธง พร้อมชี้และย้ำหัวหมุดให้เห็นถึงข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว รัฐธรรมนูญ 57 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รับตำแหน่งนายกตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2557 และใช้อำนาจปกครองบริหารประเทศตามรัฐธรรมนูญ 57 ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย บิ๊กตู่เป็นนายกปี 57 ขณะที่มีคนเริ่มนับปี 60 หรือปี 62 หลังรัฐธรรมนูญ 60 ประกาศใช้ เขามองว่ารัฐธรรมนูญ 57 ไม่มีบัญญัติจำกัดวาระ 8 ปี นายกจะไปเริ่มนับตรงนั้นได้อย่างไร ตรงนี้อาจเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน ต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญ 57 ถูกยกร่างภายใต้บริบทพิเศษหลังทำการรัฐประหาร สังเกตได้ว่ามีบทบัญญัติสั้นๆ ถึงการใช้อำนาจขององค์กรต่างๆในรัฐธรรมนูญ เพราะใช้บังคับช่วงสั้นๆ บทบัญญัติจำกัดวาระ 8 ปี นายกอยู่ในมาตรา 5 กรณีรัฐธรรมนูญไม่มีบทบัญญัติใดให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มันควบถึงกฎเกณฑ์ที่นายกต้องอยู่ในตำแหน่งไม่เกิน 8 ปีด้วย ต่อให้รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเอาไว้ แต่ไม่ได้หมายถึงไม่มี แต่มันอยู่ในฐานะประเพณีทางการเมือง หลักของรัฐธรรมนูญในการค้นหาว่าอะไรคือประเพณีตรงนี้ให้วิ่งกลับไปหารัฐธรรมนูญ 50 กำหนดวาระ 8 ปี นายกปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้ยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองตั้งแต่ต้น ถูกสร้างจากโครงสร้างตามรัฐธรรมนูญ 57 พอรัฐธรรมนูญ 60 ประกาศใช้ ก็มีบทบัญญัติกำกับวาระไม่ให้นายกอยู่เกิน 8 ปี มีมาตลอดไม่เคยขาดตอน หลายคนพูดถึงบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญ 60 จริงๆ แล้วทำหน้าที่เพียงแค่รับไม้ต่อประเทศขาดหายจากครม.หรือฝ่ายบริหารไม่ได้ เพราะจะเกิดสุญญากาศทั้งหมดนี้สามารถตอบโจทย์ถึงการตีความย้อนหลังได้ด้วย โดยชี้ให้เห็นว่ามันเป็นการบังคับใช้กฎหมายตามปกติ ไม่มีเรื่องการย้อนหลังอะไรทั้งสิ้น ถ้าสังเกตให้ดี การตีความตามหลักการบังคับใช้ปกติ สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของผู้ยกร่างด้วยว่า เขาต้องให้นับรวมกับระยะเวลาก่อนหน้าที่รัฐธรรมนูญ 60 ประกาศใช้หากไม่ดูที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ปมเป็นนายกห้ามเกิน 8 ปี เริ่มนับปี 57 60 ถึง 62 ล้วนมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายรองรับได้ทั้งหมด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันต์บอกว่าตามหลักการตีความบังคับใช้กฎหมาย ดูตามลายลักษณ์อักษรมันชัดเจนก็ไม่ต้องไปดูเจตนารมณ์ การวิ่งไปหาเจตนารมณ์กรณีตัวถ้อยคำกำกวมก็ไปสืบค้นเจตนารมณ์ของผู้ยกร่างเอาเข้าจริงตามหลักเจตนารมณ์ของผู้ยกร่างก็ไม่ได้หมายถึงถูกต้องเสมอไปสุดท้ายหลักกฎหมายมีผลเหนือเจตนารมณ์ของผู้ร่าง การนับวาระดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นปี 60 จบปี 68 หรือนับปี 62 จบปี 70 ขอเปรียบเลยว่าประหนึ่งคุณกำลังยืนยันว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตก เราเห็นกันอยู่ในแง่ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเมื่อขึ้นดำรงตำแหน่งนายกภายในรัฐธรรมนูญ 57 ต้องเริ่มนับปี 57 ยังนึกไม่ออกไปเริ่มนับปี 60 หรือ 62 ได้อย่างไร แม้มีบางคนยกกรณีมาจากการแต่งตั้งของสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่นับรวมขอบอกว่าคุณกำลังเอาเรื่องที่มาของนายกปะปนกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกโดยไม่ว่ามาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งและใช้อำนาจในทางรัฐธรรมนูญเริ่มนับหนึ่งทันทีฉะนั้น 8 ปีนายกบิ๊กตู่ตามรัฐธรรมนูญถือว่าจบมีการพูดถึงนายกจะยุบสภาหรือลาออกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันต์บอกว่าบางครั้งอาจคาดการเร็วเกินไปแต่เป็นอีกซีเนริโอหนึ่งที่เกิดขึ้นก็เดินตามขั้นตอนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดส่วนตัวคิดว่าต้องดูที่ฝ่ายค้านยื่นคำร้องถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้บอกนัยยะทิศทางการเมืองได้พอสมควรจะไปต่ออย่างไรสมมุติรับเรื่องแล้วมีเงื่อนไขหรือไม่เช่นสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ถ้าสั่งหยุดบิ๊กตู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไม่ได้ครม.อื่นก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปถ้าไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บิ๊กตู่และครม.ปฏิบัติหน้าที่ปกติต่อไปสมมุติบิ๊กตู่ปฏิบัติหน้าที่โดยปกติต่อมาศาลมีคำวินิจฉัยออกมาภายหลังให้พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วกิจกรรมต่างๆก่อนคำวินิจฉัยถือว่ามีผลทางกฎหมายเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้ถือว่ามันไม่ได้มีผลกระทบแต่ทางการเมืองเป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้าจับสัญญาณหลายกลุ่มเริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจโดยเฉพาะกลุ่มที่เคยสนับสนุนบิ๊กตู่มาก่อนตรงนี้มีนัยยะทางการเมืองแต่มีบางส่วนเห็นว่าต้องอยู่ต่อจนครบวาระฉะนั้นหมุดหมายสำคัญในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไรรับแล้วมีคำอธิบายต่อไปหรือไม่ว่าหยุดหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นเป็นเงื่อนไขสำคัญ นับเป็นวันที่ค่อนข้างเปราะบางของสังคม ดูจากท่าทีผู้มีอำนาจพยายามฝืนธรรมชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันบอกว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเดินหน้าไปแล้วคุณพยายามดึงฝืนมันถอยหลังกลับมาสุดท้ายเกิดปะทะเกิดความรุนแรงตามมาประชาชนต้องรับความเสียหายที่เกิดขึ้นปกติศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีโดยใช้หลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์พลังอำนาจรัฐไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันบอกว่าตามหลักต้องตัดสินคดีบนพื้นฐานตัวกฎหมายผลวินิจฉัยกรณี 8 ปีคาดไม่เป็นเอกฉันท์แต่ตามความเห็นทางวิชาการการตีความปี 62 ไปจบปี 70 เข้าข่ายตีความสุดโต่งเกินไป คำอธิบายตามหลักการค่อนข้างยากถ้าจะนับจากปี 60 จบปี 68 คำอธิบายในทางหลักการยังพออธิบายได้อยู่ตามบริบททางการเมืองอาจสอดคล้องกับที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหลุดปากออกมาหรือเปล่าว่านายกจะอยู่ต่ออีก2 ปีฉะนั้นคำวินิจฉัยออกมารูปแบบไหนต้องอธิบายขยายความให้ชัดให้สังคมปราศจากข้อสงสัยต้องเป็นไปตามหลักการถ้าไม่อธิบายให้เคลียร์เกรงจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงในสังคมได้ประชาชนในสังคมส่วนใหญ่เห็นว่าน่าจะพอแล้ว 8 ปีครบแล้วท่ามกลางความกดดันในทางเศรษฐกิจปัญหาต่างๆที่รุมเร้าก็อยากจะลองคนใหม่ๆมาทำการบริหารประเทศเพื่อนำพาชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นให้หลุดพ้นจากวิกฤตต่างๆ ถ้าวินิจฉัยเคลียร์น่าจะโอเคขึ้นระดับหนึ่งแม้ไม่ถึงขั้นแก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมได้เพราะเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแต่ก็เริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งได้ระดับหนึ่ง ก่อนหน้านั้นมีสถิติงานวิจัยจากต่างประเทศสำรวจโลกใบนี้ประเทศไหนความขัดแย้งในสังคมมากน้อยแค่ไหนดัชนีความขัดแย้งของสังคมไทยเริ่มต้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 50 อยู่ในระดับ 7-8 ตอนใช้รัฐธรรมนูญ 57 ถึงรัฐธรรมนูญ 60 พุ่งสูงสุดเต็ม 10 ท่าทีของผู้มีอำนาจต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดปม 8 ปีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องทราบดีอยู่แล้วเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนฉะนั้นนายกคิดแค่เป็นเรื่องของตัวเองของพรรคการเมืองไม่ได้ขอให้มองมุมกลับว่าการอยู่หรือไปมีผลต่อประชาชนและเป็นที่รับรู้กันว่ารัฐธรรมนูญ 60 ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมทางการเมืองการเมืองในรัฐธรรมนูญต้องเป็น2ระบบทำงานคู่กันระหว่างการเมืองระดับนักการเมืองกับการเมืองระดับประชาชนที่ support กันถ้าแยกกันทำงานคู่ขนานแบบนี้นักการเมืองไม่สนประชาชนประชาชนไม่สนนักการเมืองเมื่อเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญสังเกตให้ดีว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญนิติบัญญัติรัฐบาลตุลาการเริ่มขัดแย้งกันเองสุดท้ายเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญนั่นคือสัญญาณอันตราย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ